บอกว่าเรารวมไปหมดนะ
หาวอลเลขหนึ่งหาวอลเลขหนึ่งแล้วก็รวมวอลดีกว่า
88ก็ได้นะใกล้ๆอ่ะ
8
เฮ้ยเอ้ย21 21 21ฟังกูเปลี่ยนวอล8 8 8 21ตีมาโท
เอาใหญ่เลย
โท สั่งทุกคนแล้วเอา8 8
เอาไปห่อให้หมดเลยห่อให้หมดเลยเอาไปห่อให้หมดเลย ห่อให้หมดเลยนะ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  ห่อเลยนะห่อเลยนะห่อเลยนะ เรามาดูพระเอกกันดีกว่าวันนี้ ใครอ่ะ
เป็นดำ
กบปูนแข็งเปล่าวะ
ไม่มึงต้องไปตามเขาเองต้องไปตามเขา
พี่แจ๊คเมื่อกี้วอลตอง8ไม่มีพี่เอาวอลอะไรดี ไม่เจ็ดไม่ได้วอลทีซีกูเข้าไปกูจดใจเลยเจอรุ่นใหญ่เต็มเลย
ใช่
ไอ้เหี้ยวอลทีซีสัตว์
หาอาเธอหาเลยอาเธอหาเลยอาเธอหาเลย
779 7
แล้วก็เดี๋ยวก็ส่งมากองส่งมากองลงกันอ่ะแล้วก็ส่งมากองลงกันอ่ะ
เฮ้ยไหนวะว่างไหน
แต่ว่าแถวนี้วางแถวนี้ก็ได้
หัวหยอกปะ ไม่หัวสีฟ้า ตัวต้นเรื่อง
เฮียกูไม่มีวอลอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นวอลเนี่ยมันอยู่บนพื้นก็ได้เนี่ยเดี๋ยวดูบนพื้นเนี่ย
ไม่เอาเพื่อนเลยพี่
ไป
มันก็หนี
วอล779นะแค่นี้ดังแค่ดังแค่นี้แค่โมง779
Sorry ไอ้ลงมาห่อเลยครับลงมาห่อเลยลงมาห่อเลย ลงมาห่อเลย
แจ้งเลยครับพี่ชาย
ดีครับ ไม่หอมน้อยเองวะตำรวจเขาหายหมดเลยเหรอ
แคสพี่
น่าจะหายเยอะพี่แคสเยอะ
แคสเยอะมากพี่
ต้องให้เขามา
ตอนนี้ก็39แล้วนะพี่ไม่น่าน้อยนะ
เอ้ยไม่39นี่คือมันเวลาสลบเขาไม่ลดจากวอลไม่ลดจากไอ้นี่จำนวนเหรอ
ทำไมผมห่อเขาคนนี้เขาเป็นเสื้อทางการเย็นเนี่ย
ห่อใหม่ก็ได้ปะไม่
เนี่ยคนนี้ผมห่อแล้วทำไมเป็นเสื้อทางการเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนนี้ก็เป็นทางการ
ผู้หญิงมาเป็นเฉพาะผู้หญิงมา
พี่แจ๊คครับห่อเลยไหมครับ
ห่อเลยครับห่อเลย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 
นะครับ
ห่อมาครับห่อมา
ห่อเลยห่อแล้วกองเลยห่อแล้วกองเลยห่อแล้วกองเลย
เฮ้ยไอวิลลี่พี่ไปเปลี่ยนชุดแก๊งก่อนใส่ชุดแก๊งก่อนเว้ยวิลลี่ไปเปลี่ยนชุดแก๊ง
ทำไมอ่ะใส่ชุดนี้ไม่มันเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้มีคนบอกให้เปลี่ยนเป็นชุดแก๊ง
อยากจะได้มีส่วนร่วมเหรอ
ไม่ใช่มันมีคนบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นชุดแก๊ง
อ๋อโอริโอจะได้มี
ห่อเลยห่อเลยพี่
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
ห่อคนนึงตำรวจอ่ะเห็นป่ะ
เฮ้ย21ใครไม่มีหอบอกกูหรือกูเอาหอให้
เจไปสี่ป่ะ
ห่อให้เบิร์ดอะห่อให้เบิร์ด
แล้วคนนี้อ่ะพี่แจ็คคนนี้อ่ะ
คนนี้เหรอเดี๋ยวพี่จัดการเองน้องคนนี้
เสียคนเดียวไม่ชอบไม่ชอบเสียเยอะๆ
หล่อไงหล่อไงน้องพระเอกอะมีพวกม้าขาวปะวะ
มันมีศพที่แคสอยู่นะพี่
เดี๋ยวเขาต้องมาแล้วเดี๋ยวเขาต้องมาเองอะกูว่าเดี๋ยวเขาต้องมานะ
เฮ้ยทากาที่
เฮ้ยใครไม่มีห่อบ้างใครไม่มีห่อบ้าง
ศพที่เหลือที่หลุมมันมีอยู่นะ
โอ้ตุบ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 ปะ โคตรเยอะรถโคตรเยอะ
พี่แจ็ควอ779นะพี่แจ็ค
ได้ครับน้องชายเอ้ยเอาเธอนั่งกับพี่เดี๋ยวเอาเธอนั่งกับพี่เดี๋ยวพี่
ได้มาเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ขับเองน้อง
ห่อ
เดี๋ยวพี่ขับเองน้องชาย
ได้พี่ชายโหได้เลยครับพี่โห
มาเอ้ยนั่งรถสี่ก็ได้รถสี่ก็ได้เจรถสี่ก็ได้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 
เออโอเคสวย
ขอดูผลขอให้ผบคนนี้มันไอ้ยมึงศพไปไว้มึงก็ศพไปที่ศพไอ้เนี่ยศพผู้หญิงอะ
เฮ้ยพี่แจ็คเอาอีโวเดี๋ยวพี่แจ็คเอาอีโวดีกว่า
ไหนอะ
เอาอีโวไปดิ
เดี๋ยวให้บอลเอาไอเจนไปเอาอีโวอยู่นี่อีโวอยู่นี่ เรื่องกูลงบุรีหนักอ่ะปีนี้ไม่ใช่วันปีของกูอะ
ไปขึ้นเฮ้ยออกดิไปด้วย
เฮ้ยเอาโจไปด้วยเดี๋ยวโจไปด้วยเดี๋ยวรับโจไปด้วยโจสวยน้องชาย
เอาไปห่อแล้วเอาไปห่อเลยเอาไปห่อเลยเอ้ยไม่ปุ้มเอาทิ้งไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวกูวนอยู่ใกล้ๆกูไม่ได้ไปไหนกูอยู่แถวนี้แหละกูเอาแค่แบบให้มันเข้าไปช่วยไม่ได้เฉย เนี่ยกูก็จะให้มันนั่งดูตรงกระจกเนี่ย อ๋อ
อ้าวประกาศ
ตำรวจเขายินยอมไหมล่ะน้องอ๋อ คืออะไร
ต้องเอาไปคืนเหรอ
เอาคืออะไรเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ยไงเนี่ย
ถามว่ามันใช่ไหม
โอ้ breaking นะอย่างงี้ breaking นะห่อไปแล้วเพิ่งบอก
ไม่ได้เขาเพิ่งมาประกาศนะเราทำไปก่อนเนี่ย เขาประกาศอีกนะ
breaking นะแบบ
ไม่ได้ no problem no problem no problem ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเราไม่ผิดนะไม่สด
เฮ้ยพี่เราไปลงนั่งสี่นั่งด้วย
ร้านเต็ม
โอ้โหเต็มอีกโอ้โหแม่งรถไปไหนวะเนี่ย
อันนี้ผบเอ้ยนี่คุยผบได้นะจริงๆอ่ะขอได้นะเดี๋ยวกูเข้ามาถามก็ได้นะ
ไม่มาต้องให้ตำรวจเล่นให้รู้นี่หน่อยเว้ยมันแบบมันแบบนี้ไม่ได้ จะมาเบรกทำไมอ่ะ
เอาศพขึ้นรถเอาศพขึ้นรถ
เอาศพขึ้นรถ
ต้องชุบใช่ไหมพี่
ไม่
เดี๋ยวเขาดึงเดี๋ยวเขาดึงศพ
เอาอาหารหมด ยังไงครับมันทำได้ไหมสรุป
ห่อไม่ได้ครับแต่อยากเล่นเหรอ
อะไรครับ เอาไม่
มันห่อไม่ได้ครับ
ผมไม่ได้เป็นคนเริ่มนะผมไม่ได้เป็นคนเริ่มไง อย่างเงี้ยพวกผมไม่ได้เป็นคนเริ่มหาเรื่องตำรวจอ่ะเพราะว่าผมยังไม่ทำอะไรตำรวจเลยแล้วตำรวจเขาเข้ามาแทงพวกผมเนี่ยมายิงพวกผมเนี่ยผมต้องทำได้ปะหรือว่าไง เขาเลือกเล่นแบบนี้เองอ่ะผมไม่ได้เป็นคนเลือกเขานะถูกไหม
ตีได้ครับแต่มันห่อไม่ได้ครับ
รับผลจากการกระทำสิครับ
มันเป็นกฎประเทศ
ผม ให้พี่เรียกข้อ
ไม่แล้วคุณมานั่งตีแก๊งได้เหรอคุณมานั่งเปิดแก๊งเงี้ยแล้วคุณไม่ให้ห่อมันทำได้ไงครับ เพราะว่าในเมื่อผมไม่ได้ทำอะไรพวกคุณก่อนนะวันเนี้ย
มันเป็นกฎประเทศนะครับ อันเนี้ยคุณต้องไปชี้แจงกับ GM
ไม่ผมถามคุณเนี่ยมันไม่เกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวเรื่องกฎกับผมถามผมเข้าใจกฎอ่ะผมเข้าใจแต่ว่า
เขาบอกห้ามห่อ
คุณมาตีผมก่อนอ่ะผมต้องทำไง
ใช่ นี่ก็เลยถามจากผบนี่ครับว่ามันต้องเป็นแบบไหน
ใช่เพราะว่า
ผบให้ห่อได้เปล่า
คุณมาเริ่มก่อนอ่ะฝั่งคุณมาเริ่มก่อนแล้วผมไม่ได้เริ่มอ่ะแล้วผมผิดกฎใช่ไหมหรือว่ายังไง
yes yes เฮ้ยมีข่าวปะตอนนี้
ไม่งั้นมันก็จะเหมือนกันได้ตีอย่างเดียวอ่ะ
เลข1908
ก็ไม่รู้จะจบตรงไหน
ต้องเล่นตีอย่างเดียวตอนนี้เพราะผมยังไม่ได้คุยกับพวกเด็กๆเลยอะว่ามันยินยอมไหมอะแต่ผมไม่รู้ไง คือคุณก็ต้องชุบมาก่อนอะแล้วก็ถามพวกมันนะว่ามันยินยอมไหมถ้าเกิดมันยินยอมน่าจะเล่นได้
มันไม่ทันแล้วครับมันเริ่มไปแล้วไม่ทันแล้ว
ใช่
ไม่ถ้าเกิดอย่างนั้นมันเป็นกฎประเทศครับ มันเล่น story ได้ครับแต่มันห่อไม่ได้ครับถ้าเกิดนะตอนนี้นะ
ไปแล้วคุณผู้คุณเปิดผมทำไมครับใช่ไหม
ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้ไง
อะไรตอนนั้นรู้ไหม
เลยผมไม่รู้เรื่องเลยผมไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ
อ๋อโอเค
แต่รู้กันหมดยกเว้นคุณก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เขาจะรู้ได้ไงเขาเป็นห่ออยู่เพื่อนเขาเป็นอยู่
ผมเป็นห่ออยู่ผมจะรู้ได้ไงครับ
เขาเป็นศพเอาเลย
อ๋อก็ดีแล้ว
ผมไม่ได้คุยกับ เด็กๆเลยครับ
ไม่จริงเขาเปิดมาแล้วมันต้องห่อได้ดิใช่ป่ะ เขาเปิดมาแล้วอ่ะมันต้องห่อได้ต่อให้แบบกฎประเทศแต่ตำรวจเลือกที่จะไม่ทำก็ได้จริงป่ะเพราะรู้อยู่แล้วนี่มันเขาจะเปิดพวกผมทำไมจริงป่ะมันก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาดิ ใช่ไหม ใช่เพราะเราห่อไปแล้วด้วย ใช่
ครับเรื่องนี้ผมไม่ยินยอมครับเพราะผมไม่รู้เรื่อง ถ้าเกิดจะให้คนยินยอมต้องให้ผบคุณต้องชุบคนที่เป็นผบ
อ้าวแล้วนี่ใครเนี่ย
เมื่อกี้
มึงต้องหาผบ แล้วซึ่งห่อศพแม่งเบลเลอร์เลยสัตว์
แล้วผบคนไหนล่ะพี่เนี่ยประเด็นอะ
กูจะหาแม่งจากไหนวะเนี่ยไอสัตว์เอ้
ยผบอยู่ไหนวะ เฮ้ยมึงขึ้นวอร์ดิบอกว่าผบอยู่ไหนมึงให้เขาขอพูดดิผบ
ไม่แล้วประเด็นก็คือแจ็คให้ข้อเสนอแล้วด้วยนะเว้ยแต่เขาเลือกที่จะเป็นทำแบบนั้นเองอ่ะ
ผบกดขอพูดก็ได้นะมึงไปบอกข้างในมึงเอามาศพไปข้างในให้หมดอ่ะแล้วมึงก็ไป
รวมศพ
ไปเรียกเพื่อนรวมดิเรียกเพื่อนรวมดิ
ไปรวมศพไปรวมศพ
ให้ผบขอพูดดิผบคนไหนวะ
ผบศพไว้หน่อย
ผบคนไหนอ่ะ
ขอพูดอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยห่อไปไม่รู้หน้าตาใครเลยว่ะ
ไม่รู้คนไหน
ไอ้โหผบนี่หัวน้ำเงินปะเนี่ยกูคงรู้อ่ะชาติเนี้ย
ไอ้เฮ้ย
ผบที่อยู่ในหอปะวะเออหอไหนอะ
มึงถือศพทีละคนได้แล้วให้เขาขอพูดดิ คนไหนอะผบถือศพดิถือศพให้หมดดิ โหลน้อง
พี่ตาอย่าไปถือนะพี่
โหล
เฮ้ยผบเขาชุดสี
เจอว่าไง
ขอพูดหน่อยครับ
เขาชุดดำอ่ะผบเขาชุดดำอ่ะ
เขาใส่ชุดสีดำหรือเปล่าวะ
ใช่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 
ใช่ใช่
สีดำเนี่ยเขาอยู่กับกูน่ะ
ใช่เหรอเออนั่นมึงก็ชุบเลยมึงชุบเลย
โอเคเดี๋ยวกูชุบคนนี้นะ
เฮ้ยมาชุบข้างนอกดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูตัดกระจกให้ปะตัดกระจกให้นะ
คุยเขาก่อนถามเขาว่าอันนี้มายินยอมไหมเพราะคุณเปิดผมนะ
เดี๋ยวไปชุบข้างนอก
ใช่ถ้ายินยอมก็จะได้ไหลเลยเนี่ยไหลดิไหลอ่ะเข้าใจคำว่าไหลไหม
ไหลดีนะ
เอาวิ่งเหรอวิ่งปะเขาวิ่งปะ
ถ้าสมมติทีซีถือ
อ๋อเรามาชุบข้างนอกเหรอโอเคโอเค เออชุบนี้ชุบลานกว้างเออชุบลานกว้างชุบลานกว้างชุบลานกว้าง
ใครมันจะไปยินยอมว่ามันตายอยู่อะ ใช่ใช่ปะถูกปะ
ใช่ถ้าผบขึ้นมาบอก ใช่นะเพราะเขาเปิดแล้ว
ไม่เขาเลือกคนเรามันมีน้ำใจอยู่แล้วเว้ย
ใช่ผบ
ใช่ใช่เหมือนกันแหละ
นี่แหละ
แจ็คคุยเลยพี่
ยังไงครับยังไงครับ คุณผบ
ตำรวจออกไปก่อนครับตำรวจเขาเคลียร์กันอยู่ออกไปก่อน
ไม่ได้ยินเสียงครับ
ไม่ได้เสียงครับต้องรีหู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 
ครับได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ก็คือตอนนี้มันมีปัญหาที่หอไม่ได้ครับแต่ว่าถ้ามีการยินยอมแบบผบเพราะเรื่องนี้ผมว่าผมไม่ได้ผิดนะเพราะผบเป็นคนวิ่งเข้ามาชาร์จผมก่อน
ใช่จะได้ไหลๆมันๆเลยครับผบ อุ้ยเฮีย
อ๋อ
ยังไม่อนุญาตให้ห่อนะครับศพตำรวจศพหน่วยงาน
เฮ้ยไปก่อนดิไดโนเสาร์เขาคุยกันอยู่
เดี๋ยวเราถามผบก่อนเลยครับ เราจะได้เป็นเรื่องของเซิร์ฟไหม
ตีกักได้ปกติครับเพราะตอนนี้หน่วยงานครบกักได้อะไรได้ครับ
งั้นตีกักใช่ป่ะเฮ้ยงั้นมึงเราไม่ต้องขอแม่งก็ได้มึงเนี่ยมึงเอาแม่งเข้าตู้แบบไม่ต้องขอก็ได้มึงชุบทีละคนอ่ะแล้วให้แม่งนอนเรื่อยๆเรื่อยๆง่ายกว่าได้ไม่ต้องผิดกฎเลยด้วยไม่ต้องขอไม่ต้องฆ่าแม่งเออมึงฆ่าทีละคนอ่ะชุบฆ่าทีละคนแล้วให้แม่งนอน
ไปก่อนนะพี่ไปก่อน
คือคุยไหนเลย
ไปก่อนก็ได้เรียงคิวเลย
เฮ้ยน้องจับศพออกมาข้างนอกดิทีละคนดิ
ไม่ข้างนอกก็ได้พี่ได้ง่าย
ๆข้างนอกก็ได้ข้างนอกแล้วอุ้มคาตีนเลย ข้างนอกแล้วอุ้มคาตีนแม่งเลย
มึงไม่ห่อใช่ไหมไอ้
บอลบอลเอาศพมึงก่อนเลยบอลบอล
บอลมึงเอาศพมึงก่อนเลยบอลมึงศพแรกเลยศพแรกเลย เฮ้ยโจไอ้อุ้มศพดิ ได้เลย เฮ้ยบอกน้องอย่าเพิ่งวิ่งมานะอย่าเพิ่งวิ่งมาอย่าเพิ่งวิ่งมาอย่าเพิ่งวิ่งมาวิ่งกลับ
จะเกิดแล้วนะจะเกิดแล้วจะเกิดแล้วรอแทงนี้รอแทงนี้รอแทงนี้
เฮ้ยทีละศพนะใจเย็นทีละศพนะใจเย็นนะใจเย็น
อะไร สวยอุ้มไปเลยน้องชายสวยนี่แหละ
เอ้ยถ้าคาเท้า20 นาทีมึงก็ปล่อย
ทีละศพทีละศพ
ปล่อยไว้ที่พื้นก็ได้นะจริงๆ
ถือศพไว้ก่อนถือศพไว้ก่อนดิ
ทีละศพทีละศพ
เกิด
มันเกิด เฮ้ยมีเอดีป่ะเอดีชุบเขาหน่อย
มี
ชุบ นี่ อยู่นู่นพี่อยู่นู่นพี่
แหละ
แต่ผบห่อได้อยู่แล้ว
อย่าซ่าเว้ยตำรวจ
คาตีเสร็จไอ้นี่เว้ยคาตีเสร็จแล้วใช่ป่ะพอครบ20 นาทีมันก็ปล่อยไว้ที่พื้นอ่ะ
ใช่อย่าซ่าเว้ยอย่าซ่าเว้ยตำรวจอย่าซ่า
ต่อไปมาต่อเลย
อุ้มศพไปด้วยอุ้มศพไปด้วยอุ้มศพไปด้วยอุ้มออกมาอุ้มมาเอาไม้ไกลดิ
อยากห้าวแต่หดเฉยอะไรอ่ะ
เอออย่าซ่าเว้ยที่หลังอย่าซ่าโหไม่ดูประชากรไอ้นี่เลย
ม่อน
ได้
ไม่เมื่อกี้ก็เราทำผิดที่เราห่อไงเราก็ชุบเขามาแก้ใหม่ไงเฮ้ยตำรวจมาขวามือเอ้ยไม่มาแล้วมาแล้วไม่มาแล้ว
สวยตาย
เทียคนเทียคนสวยสวย
แล้วผบเพื่อนศพผบ
อยู่กูเนี่ยอยู่กูเนี่ย
ห่อเลยไอ้เนี่ยห่อเลย
สูตรสูตรดำผบสูตรดำมาไปไหน
มีไอ้นี่นะที่ห่อวะไอ้แจ็ค
สวัสดีครับนะ
เฮ้ยห่อผบกับรองผบก็ได้นะพี่สองคนอ่ะ
ห่อได้
ที่ห่อ เรียกอะไร
เอาห่อไป1457 1457 1457
เขามา
อ่ะห่อไม่ห่อเนี่ยที่
แล้วหัวดำมาพี่ผบสูตรอ่ะ
มันห่อไม่ได้มันทำสัญญาไว้คนเดียว
เออก็ห่อมันได้คนเดียวใช่ไหม
ก็เอาคนนี้จบ
ไอ้ยมึงแก้
หัวม่วงเนี่ยหัวม่วง
แก้หอยเขาเร็วดิมึงแก้รีบแก้หอยเขาดิอย่าไอ้แต่ว่าระวังศพนะระวังศพเขาวิ่งนะ มึงแก้จากห่อดิ
เกิดไหน
เจพี่ก็เอาคันนี้ลากผมออกไปเดี๋ยวผมเอาเอ็กช่วย
ต่อเลยก็ได้
เดี๋ยวไปเอาเอ็กช่วย
ชุบนะชุบนะชุบนะ
ไอ้เจ
มอเปิดจ้า
รอนะรอแทงนะเอ้ยอย่ายืนขวางกันเยอะนะเอ้ยหมอปะน่ะนั่นหมอปะน่ะ ใครใส่ปลอกแขนหมอวะ
มาช่วยนะหมอจะเข้ามาช่วย
ใครใส่ปลอกแขนหมอวะไอ้สัตว์
ไอ้ที่นี่วิ่งนะไอ้ที่นี่วิ่งนะ
ไปน้องชุบเลยน้องชุบเลยชุบเลยน้อง
สวยสวยใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วสวยใกล้หมดแล้ว
เอาอะไรคนนึง
ชุบเลยชุบเลย
ทีละศพทีละศพนะชุบเลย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 
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยชุบยัง
ลองเขาแย่งออกจากมือนะคนที่อุ้มอยู่
ตบหายโคตรเยอะเลยนะ
แจ็คกี้ครับจังหวัดในเพิ่งเกิดเหตุการณ์ครับอุ้ย เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้ปลอดภัยนะ
เฮ้ยอย่าให้เขาเอาศพดีเอา
เฮ้ยเขาจุบเพื่อนเขาจุบเพื่อน
ไประวังเกิดนะ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ
ฮัลโหลพี่คน
น้องชาย โอ้โหไม่เป็นไรใช่ไหมเอาใหม่อุ้มศพไปดิอุ้มศพไปดิอุ้มศพไปดิเฮ้ยอย่ามือว่าง
ไม่ได้อ้างแขนไม่ได้เดี๋ยวโดนเลยอะ
ลงหลัก
เฮ้ยพี่แจ๊คพี่อยู่
ฟัง
มาน้อง
ฟัง
เอาศพไปกักไว้พี่กักไว้ปะ
กักเลยไปกักเลยอาเธอร์นำเลยอาเธอร์นำไปกักเลยน้อง
งั้นกักข้างในดีกว่าเว้ยกักข้างใน
ไปข้างในนำเลยนำเลยถ้าส่งแล้วไปกัก
ไม่ต้องคืนศพนะไม่ต้องคืนศพ20เนี่ยมันกักได้เลยนะเว้ยมันกักได้เลยนะ
กักได้เลยกักได้เลย
ใช่มันกักได้เลยไม่ต้องคืนศพแรงนั้นอ่ะ
สวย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 อาร์ตนำเลยน้องอาร์ตนำเลย
เขามาอยากให้เขาเข้าถึงศพ
เอ้ยอาเธอร์เจ๊นำเลยนะกลุ่มเนี้ยมึงนำเลยนะ
มึงดักโซนหน้าแบ่งกลุ่มดิมึงดักโซนหน้ากับโซนหน้าประตูเนี่ย
อยากให้หมอถึงด้วย
พี่ผมขอเสนออย่างนึงได้ไหมครับ
ว่าไงน้องว่าไง
ผมว่า
สวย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 เอ้ยใต้เคลียร์เซตหน้านะใต้เคลียร์เซตหน้านะใต้กองหน้านะมึงอะโอเคปะ
โอเคโอเคได้
สวยสวยสวยไปกองหน้า ตำรวจมาขอเสียงดังนะตำรวจมาขอตะโกนลั่นๆนะว่าตำรวจมา
ให้ใส่โค้ดเลยนะเพื่อนเอาใส่โค้ด
เดี๋ยวยืนเฟิร์สยืนไก่ต้าก็ได้เฟิร์สยืนไก่ต้าเนี่ยแล้วตำรวจมาตะโกนดังๆนะโอเคปะ
เดี๋ยวใส่โค้ดแป๊บนึงนะเพื่อน
เดี๋ยวกูแหลกกูแหลกกูแหลก
โอ้คืออะไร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 เนี่ยคืออะไรเนี่ยเพื่อนคืออะไรเนี่ย ขับไปอุ้มข้างนอกไหมล่ะเพื่อนอยู่ชิว
ไม่เอาไม่เอากักไว้แหละ
มีใครมีข้าวปะ
ไปเรียกเพื่อนอารันไปเรียกเพื่อนมาอีก3 คนมาเฝ้าศพอ่ะ3 คนเฝ้าศพ
สู้ๆนะครับสู้ๆนะ
ตรงนี้เราอยู่4-5 คนพอไปเรียกเพื่อนมา
ไม่เข้าป่ะเพื่อน
อยู่4-5
ไม่มี
เข้าหมด
อยู่ในรถหมดเลย
เอาไงตำรวจอยู่กับเรา2 ชั่วโมงอ่ะงานดำก็ชิล
พี่แจ็คครับ
พี่ชิล
พี่แจ็คให้มิลเคิลเล่นตรงไหน
กูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้วมา
เล่นถามมาเถอะเลย
ไม่ไปเล่นข้างหน้านะครับเดี๋ยวตรงนี้พวกผมคุมเอง
ได้เลยครับพี่
มาไปเล่นอยู่ข้างหน้ากับพวกพี่ด้วยเลย ที่เหลือของเราเฝ้าศพนะ21อ่ะเฝ้าศพไปนะ4-5 คนพอตรงนี้พอแล้วบอกที่เหลือไปอยู่ข้างหน้าให้หมดเลยอยู่ตรงนี้พอแล้ว
อ้าวแคสเหรอ
ขอไปลั่นกองหน้า
ไม่แคสพี่อยู่ในมือผมอุ้มไว้
ไอ้สัตว์ เมื่อกี้ผม
ไหนแล้วเนี่ยผบอ่ะ
บอกว่าอยู่ไหน
แป๊บนึงหาก่อนไอ้มึงแยกศพดิหาผบก่อน
สีดำเนี่ยพี่สีดำสีดำ
ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่คนนี้พี่ไอ้หมวกขาวนี่พี่หมวกขาวขวามือ
ไอ้เหี้ยอย่าแย่งศพจากมือกูดิสัตว์ ดูนะไอ้หนูไอ้หนูน้อยทั้งหลายไอ้พวกไอ้เต้าเทพบุตรดูไว้นะนี่กูทำอะไรให้มึงดูไอ้ขยะ สัตว์อยากห้าวใช่ปะพวกมึงอะ
มึงฟังนะ เมื่อลูกพี่มึงตายเสร็จเดี๋ยวมึงโดนพวกกูต่อ มึงไม่ต้องห้าวมึงโดนอยู่แล้วพวกมึงอะ มึงไม่ต้องห้าวมึงโดนพวกกูอยู่ละ มึงจำไว้ใส่สมองพวกมึงอันที่มีน้อยๆของพวกมึงอ่ะมึงจำมาเข้าไว้ มึงโดนต่ออยู่ละ
มึงเป็นตำรวจหรือศาลเตี้ยวะไอ้เหี้ย
พยายามจะช่วยเพื่อนมันเหรอวะ
จบหลังจาก
อันนี้ใครเนี่ย
คุณตายแล้วเดี๋ยวผมไปหาพวกคุณต่อนะ
ไอ้หนุ่มทำไรไอ้หนุ่ม หนุ่มไปแต่งตัวก่อนไปแต่งตัวดีไปน้อง ไปแต่งตัวดีไปหนุ่ม
พี่ชายครับพี่ชายไปแต่งตัว
เดี๋ยวเขาโดนเดี๋ยวโดนระงับไวรัสอะไรไม่รู้นะไม่แต่งตัว
พี่แจ็คพี่ยืมรถโลปิดหน้าเรเบลหน่อยดิพี่
รถโลต้องไปเบิกเหรอ
ใช่ไหม
มันจะมาใช่ไหม
ไม่ได้ปล่อยเช่าแล้วเหรอเพื่อนผมเห็น
เอ้ยปล่อยว่ะปล่อยไปสองคันเลยปล่อยสองลีเลย
ผมเห็นคนขับอยู่ตอนนี้ก่อน
พี่ครับ
ไม่เหลือตำรวจอีกเหรอใช่ปะ
ใช่เดี๋ยวเมื่อกี้สองคนพี่ผู้หญิงสองคนขี่รถไปแล้ว แล้วพวกคนภูมิใจหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นพระเอกเดี๋ยวมันนอนตายเหมือนลูกพี่เลยเนี่ยโอ้
ตลอดมันอยู่บนหลังคานะอย่าออกไปนะระวังนะ
ได้
มันเหลือข้างนอกพี่มันขับรถอยู่เมื่อกี้มันขับรถมาตอนเนี้ย
โอ้คนออนไลน์1,000นี่เฮีย
เฟอร์ผมแหลกเฟอร์พูดผมแหลกแหลกแหลก แหลกแหลก
ด่วนเลยพี่โทยังอยู่ไหมพี่โท
แหลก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 
ไอ้วิลลี่มันส่งโลมาตรงหน้าเรเบลไปช่วยมันหน่อยได้ปะเนี่ยตรงเนี้ย
มันเอามันเข้ามาแล้ว
ไม่มันส่งโลไป
ไหนวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูบอกให้นะพวกมึงที่โดนต่อเนี่ย แต่เหี้ยหกซุนจะโดนด้วยนะไอ้คนที่เป็นตำรวจเก่าของแกไอ้ของตำรวจเก่าเนี่ยเดี๋ยวกูจะตามกระทืบให้ตายหาให้หมดอ่ะ มึงรอดูเลยว่ากูทำจริงเปล่า
ยาติกูโหติกลางพวกมึงก็โดนอ่ะ
พี่ไอ้นั่นไม่เอาเพื่อนเลยพี่ไอ้หัวฟ้าไอ้หัวจอก
ใช่เหรอ
เดนล็อกไอเดนล็อกเดนล็อกอ่ะ
มันวิ่งหนีเลยมันวิ่งขึ้นเขาอ่ะพี่
จะเอาใครเนี่ยคนที่มันตายแทนมันยังไม่เอาเลยเนี่ย
ไอ้คนด่านะใช่ไหม
ใช่ใช่ วิ่งขึ้นเขา
มันทันก่อนนี่นะ ก่อนจะ
ทันพี่ทัน มันต้องประมาณ สี่ทุ่ม45ไหมน่ะ สี่ทุ่ม45 55เนี่ยมันจะไม่ทันแต่ตอนนี้ทัน เอาห่อก่อน
มึงก็นอนดูลูกพี่มึงตายห่าไปอ่ะสัตว์
ความภาคภูมิใจของสอนอนี้อ่ะ
ไปเว้ยกลับเว้ยกลับไปตายห่ากันให้หมดเลยไงก็ตายแม่งเลยฮะ
ไปเว้ยลุง ไว้เจอกันไหมนี่ไงไว้เจอกันเดี๋ยวนอนกองตีนพวกกูเดี๋ยวมึงเห็นไหมเนี่ย ไว้เจอกันน่ะ
เอสปาลา
ไงน้องมีอะไรจะฝากบอกหรือเปล่าคนนี้มันทำอะไรไม่ดีกับเองเนี่ย มันก็ สลับภาพกันไงเมื่อวานเรานอนวันนี้เขานอนไงน้อง
ฝากบอกมันว่าวันหลังกินไก่บ้างนะอย่ากินหมูอย่างเดียว
เออว่าไปเลยน้องชาย
คุยด้วยเหตุผลดีๆไม่
ตอนแรกกูอุตส่าห์ยื่นข้อเสนอแม่งก็มาทำทรงไอ้ที่อะ ทำทรงแบบไม่เอาครับจะปล่อยตายเลยครับปล่อยตายเลยครับเดี๋ยวถ้ากูให้มึงเห็นได้แน่ว่าตายจริงอ่ะเดี๋ยวก็รู้ว่าคนอย่างกูทำจริงเปล่า
พี่เทพี่เท
ถือว่าคุณทำหน้าที่คุณได้ดีมากคุณเป็นพระเอก แต่นี่นะพระเอกมันชอบเป็นแบบนี้มันชอบตายอ่ะพระเอกอ่ะ
ได้ยินไหมน่ะ
ไม่ยังไม่ได้ยิน
ใกล้แล้วปะน่าใกล้นะเดี๋ยวเราเพิ่งห่อ
ก็ ไม่คือน่าประมาณ
20
5 ทุ่มไม่เกิน5 ทุ่มครึ่งพี่ไม่เกิน5
20
ทุ่มครึ่ง
20
ใช่ประมาณ ใช่ประมาณนั้นพี่ไม่น่าเกิน5 ทุ่มครึ่ง
มันไม่กล้าเข้ามาแล้วมันเข้ามาก็รู้ว่าตายฟรีมันจะเข้ามาทำพี่อะไรแล้วล่ะ
มันจะเข้ามาทำไมเข้ามามันก็มานอนตายเนี่ยแอ่งแมงแบบไอ้พวกข้างหลังเนี่ย